สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ Zylnazter ใน Skyrim โอ้ย เล่นถึงไหนแล้ววะไอสัตว์ ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยครับ ต้องขอโทษนะทุกคน นี่กูมายังวะ ดูจากศพก็ น่าจะมาแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ เรามาผิดที่ผิดทางเนาะ เดี๋ยวมันกดยังไงวะ เอ้าลืมเดี๋ยวนะ ลืมปุ่มหมดแล้วครับ ไม่ได้เล่นแบบ788ชาติผ่านไป ไอสัตว์น้องถาม Skyrim พี่อยู่ไหน จะตอบว่าอยู่ในเครื่องก็เกรงใจ เราต้องไปไหนวะ สัตว์ What the fuck ไปไหนอะ โอ้ย แม่งเอ้ย กูต้องไปไหนเนี่ย แม่ง ไม่ใช่ Mortal กูจะไปไหนวะ กูลืมเลย โอ้ ไปหาหมีก่อนแล้วกัน แล้ว โอ้ ลืมปุ่มหมดแล้ว แม่ง ชีวิต ธนูกูอยู่เลขไหนกูยังหาไม่เจอเลยครับ คุณผู้ชมครับ อ๋อ เฮ้ย ตรงนั้นมันเป็น mark ที่เรา mark ไว้ครั้งก่อนหรือเปล่าครับ What the fuck No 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 เรา mark ไว้ไหนวะ ไอสัตว์ผมงง ผมนี่งงไปหมด โอ้โห mark ไว้บนนี้ mark ไว้หาพ่อกูเหรอ What the fuck ตรงนี้มีถ้ำหมีครับ ก็ สำหรับ Skyrim โอ้เชื่อเลยเจ้ยเย้ยเย้ย เพื่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ แต่ยังไม่โผล่ดีสุดนะ เพื่อนปะวะ ฮัลโหล สวัสดีเราเพื่อนเองจำไม่ได้เหรอ
If you know any true sons and daughters of Skyrim,
ไม่คุยด้วยหรอก
tell them to head to Windhelm.
อ๋อ ไม่ใช่ฟาร์มครับ
Ulfric Stormcloak wants to see them.
เป็น
I'll fight the entire Legion myself if they dare show their faces here.
เป็น แคมป์ของ Stormcloak ครับ จะบอกว่าผมไปดู Game of Thrones มาแล้วมาเล่นเกมนี้มันทำให้รู้สึกอินมากขึ้นนะ มันก็แบ่งเป็นรัฐเป็นแคว้นอย่างนี้แหละ แต่สงครามก็ไม่ได้ขนาดนี้
Damn faithless Imperials.
รู้สึกยังไง สงคราม เห รอ
Skyrim is the
ไม่ อ่านครับไปแล้ว
Worse still, to pay for the privilege to keep his throne, the Emperor sells Skyrim and her very gods,
มีคน นอนอยู่แน่ๆ
Talos no less, to the damn elves.
โอ้พวกป่วย ไม่รังแกคนป่วยดีกว่าใช่ครับ
Until next time.
ตอนนี้สิ่งที่เราควรทำคืออะไรวะ กูนี่จำไม่ได้เลยไม่ได้เล่นนานแบบมากอะครับ มากเกินไปฮะ กูงงหมดละ ไปเจอ คนที่เอาแตรไปแล้วแตรอยู่ไหนวะ On color his tom ต้องกลับไปริเวอร์วูดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับก็ได้ มี fast travel นี่นา นี่ไงใช่จริงด้วย กูวิ่งไปไหนวะ โอ้ ตอนนี้เรามี Fus ro ครับ Fus ro แต่ยังขาดด้านะครับ
The Greybeards have summoned the Dragonborn to High Hrothgar.
เดี๋ยวนะปุ่ม save ปุ่มอะไรวะ
Such a thing has not happened for hundreds of years.
โอเค F5 KK อุ้ยอุ้ยอะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ย
I'm spoken for, you know, so don't get any ideas.
อุ้ยกูตกใจหมาเนี่ยโอ้ เราไป หาแตรจากหลุมศพของเขาแล้วครับ แต่ว่าเราไม่เจอนะครับ เราก็เลยต้อง
That white-handed weapon out.
กลับมาที่นี่เพราะมีคนเอามาแล้ว
You.
You're that visitor been poking round.
ประมาณนั้น What the fuck
Attic room, eh?
ทำไม
I don't owe
Well,
ต้องเช่าห้อง
you money.
we don't have an attic room, but you can have the one on the left.
ด้วยเนี่ย โอ้
Make yourself at home.
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้จะ steal จะปิดประตูขอโทษครับ เกือบไปแล้วเนี่ยนะ
So you're the Dragonborn I've been hearing so much about.
แสดงว่านายเป็นดราก้อน บอล สินะ
I think you're looking for this.
นี่ได้แล้วครับแตร เรา ต้องคุยกัน
Follow me.
ตามฉันมา แม่ชวนเขาคุยแล้วลากเข้าห้อง คิดอะไรปะเนี่ย โธ่อีป้า อยากนอกใจผัวก็บอก ดูนี่มองตาละห้อยเลย
We got rooms and food. Drink, too. I cook.
เมียเอ็งเสร็จข้า แน่
Not much else to tell.
Now we can talk.
โอ้ยโอ้ย What the fuck ผมนี่อึ้งไปเลยเนี่ยนะ คือเขาพอเขารู้ว่าเราเป็นดราก้อนบอลครับ เขาแบบลากมาคุยเลย นี่อะไรแล้ว หนังสือของดราก้อนบอล ยาวไปไม่อ่าน เคเค นี่ก็เป็นแผนที่นั่นเอง
The Greybeards seem to think you're the Dragonborn. I hope they're right.
เกรเบสคิดว่านายคือดราก้อนบอลขอให้มันเป็นจริงด้วยเถอะ เธอตอบเขาว่าอะไร เกรเบสพูดถูกฉันคือดราก้อน
I hope so, but you'll forgive me if I don't assume that something's true just because the Greybeards say so.
บอล
I just handed you the horn of Jurgen Windcaller. Does that make me Dragonborn too?
อ๋อ เขาบอกว่าทำไม ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่านายจะเป็นดราก้อนบอลแค่เพราะเพียงเกเบสพูดนะครับก็ ฉันเป็นคนถือแตรแสดงว่าฉันก็เป็นดราก้อนบอลด้วยงั้นสิ เขาถามเหมือนแบบประชดหน่อยๆเราก็ก้มหน้าเลยครับ ก้มหน้าทำเหี้ยอะไรวะ ต้องการ อะไรจากฉันเนี่ย
I didn't go to all this trouble on a whim. I needed to make sure it wasn't a Thalmor trap. I am not your enemy.
ฉันไม่ใช่ศัตรู ของนายหรอกแค่อยากจะแน่ใจ
I already gave you the horn. I'm actually trying to help you.
ให้แต่ไปแล้ว ไง
Just need you to hear me out.
บอกว่าแค่อยากให้นายช่วยฉันช่วยเหี้ยอะไรวะโอเคพูดต่อดิฟังอยู่
Like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn. I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for a very long time. If you really are Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you.
ฉันอยากจะชัวร์ฉันอยากจะแน่ใจกว่านี้ก่อนฉันจะพูดอะไรให้นายฟังเพราะว่าฉันเป็นเหมือน คน หนึ่งในไม่กี่คนนะครับหนึ่งในกลุ่มหนึ่งยังไงวะหมายถึงว่าเป็นคนหนึ่ง ในที่อยู่มันมีกลุ่มของเขาอีกที่ยังมีอีกหลายคนนะครับเขาเป็นแค่คนหนึ่งที่ยังรอเราอยู่อะ ไม่โอ้ไอสัตว์ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเอาเป็นว่าคือมันคือคนที่ว่ารอเราขอให้แบบ คนอย่างเรามาสักทีซึ่งแบบรอมันนานมากอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็แบบจะบอกอะไรสักอย่างแต่ว่าขอแน่ใจหน่อย ขอให้ อยากจะแน่ใจอยากให้เราทำอะไรให้เขาเชื่อก่อนว่าเราคือดราก้อนบอลจริงๆนะครับ งั้นเรา ถามเขาว่าอะไรดีวะ แล้วเราจะ เชื่อเขาได้ไง
If you don't trust me, you were a fool to walk in here in the first place.
บอกว่าถ้าเธอไม่เชื่อฉันเธอโง่มากที่เดินเข้ามาที่นี่เป็นที่แรกไอสัตว์ก็มึงบอกให้กูตามมาโอ้ งั้น ถามว่าทำไมถึงมองหาดราก้อน บอลล่ะ
We remember what most don't, that the Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. Can you do it? Can you devour a dragon's soul?
เขาถามว่าดราก้อนบอลก็คือ ผู้สังหารมังกรได้แบบ ตลอดไปครับคือสามารถฆ่าแล้วก็ดูดพลังของมังกรมาไว้ได้เขาถามว่าเราสามารถทำอย่างนั้นได้หรือเปล่า ได้ดิครับ นี่ ใช่นั่นแหละ เป็นอย่างแรกที่ฉันรู้ว่าฉันคือดราก้อนบอล
Good. And you'll have a chance to prove it to me soon enough.
โอเคนายจะทำให้ฉันเชื่อได้เร็วๆนี้แหละมั้ง กูต้องตอบพี่อะไรอีก เขาพูดว่าทรามา เอ๊ะ งั้นถามดีกว่า ว่าแล้วอะไรที่คุณยังไม่บอกเรา
Dragons aren't just coming back. They're coming back to life. They weren't gone somewhere for all these years. They were dead, killed off centuries ago by my predecessors. Now something's happening to bring them back to life, and I need you to help me stop it.
เขาบอกมังกรจริงๆหายไปนานมากแล้วครับ แต่ว่าอยู่ดีๆ มีบางอย่างครับทำให้มันกลับมามีชีวิต เราต้องการคุณเพื่อที่จะหยุดพวกมัน มีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามังกรกลับมามีชีวิตล่ะ
I know they are.
ก็กูรู้ ไอ้สัตว์
I visited their ancient burial mounds and found them empty. And I figured out where the next one will come back to life. We're going to go there, and you're going to kill that dragon. If we succeed, I'll tell you anything you want to know.
เราต้องไปฆ่ามังกร ถ้าเธอทำสำเร็จ ฉันจะบอกเธอทุกอย่างที่เธอต้องการจะรู้เลยนะครับ งั้นกู เราต้องไปที่ไหนล่ะ
Kynesgrove. There's an ancient dragon burial near there.
Kynesgrove
If we can get there before it happens, maybe we'll learn how to stop it.
ถ้าเราไปได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เราอาจจะรู้ว่าเราต้องหยุดมันยังไง โอเค let's go kill the dragon
I need to get into my traveling gear. Give me a minute and I'll be ready.
โอเคเขาบอกเดี๋ยวมาแป๊บไป เอา
Do you need something?
You need something เอาทุกอย่างเลยครับเจ๊ มีเฮียอะไรให้กูบ้างล่ะ ยัดเค
That's better. Let's get on the road to Kynesgrove.
ครับ เจ๊นำไปเลย เพราะผมจะเก็บของยังไงล่ะ เอ๊ะรวย มีเฮียอะไรไอสัตว์เอาไปหมดเลย What the fuck ไม่เหลือเฮียอะไรให้ผมเลยครับเจ๊ ยังมีกล่องนี้ อยากจะบอกว่าจริงๆก็ได้ของมาจากเจ๊อยู่นี่หว่าใช่ป่ะ
Orgnar, I'm traveling. You've got the inn till I get back.
ครับ แป๊บหนึ่งครับเจ๊ครับ ขอดูของก่อนครับมึงรีบอะไรวะ
Right. Happy trails.
ปิดพระทูจ้าเอ๋ไอ้กล่องนี้ก็เอาไปแล้ว โอ้ยประตูดันกูหน้าสั่นเลย ฮึบ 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 เจ๊มันออกไปก่อนกูอีกเหรอวะ โอ้โห ผมนี่อึ้งไปเลย
Kynesgrove is this way.
Don't even think about it.
We can travel together or split up and meet there. Your choice.
อะไรนะ เขาพูดว่าอะไรวะ บอกว่าสามารถ travel ไปแล้วไปเจอที่นั่นก็ได้นะ นี่ไง Kenneth Group เฮ้ยแต่ว่าภารกิจเราก็ต้องเอาแตรไปคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวขออัพเลเวลก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ กูกดอะไรแล้วว่าอัพเวลนี่ไง อัพเป็น อัพไรดีเนาะ stamina แล้วกันครับ มี point 1ครับ Archer 30แล้ว นี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่40 Eagle Eyes กดบล็อกแล้วจะซูมตอนชาร์จได้ Critical Shot อัพเหี้ยอะไรดีนะ ยังไงก็ต้องอัพครับ อัพอะไรดีวะประเด็น กูตาลายเลย ไม่ตายไม่ใช่ไม่ได้เอาอันนี้ โอ้ ไม่เอา โอ้กดกลับนิดเดียวไม่ได้วะแม่ง sneak นี่มีอะไรให้อัพอีก สรุปก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อัพธนูก็ได้วะแม่งเอาความแรงเพิ่มแล้วกันเนาะ มันไม่มีจริงๆอ่ะ นี่อัพไปยังวะ อ๋อ เรายังไม่อัพนี่นี่ว่ะ เกือบลืมครับ นี่ นี่ไง คลิกขวา ผมนี่ซูมเลย เค มึงหยุดหาพี่มึงอ่ะเจ๊ไปไหนก็ไปไป ก็คือเจ๊จะให้กู fast travel ใช่ไหม เจ๊มึงจะไม่เดินใช่ไหม มึงจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมได้ งั้นมึงอยู่ไปเลย มึงอยู่ให้แก่ตายไปเลย อีปลวก เดี๋ยวนะ save ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิดกูตกใจ โอเคฮะ งั้นเราจะขึ้นที่สูงกันแล้ว เอาแตรไปคืนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคืนแตรแล้วค่อยไปลุยมังกรนะจ๊ะ ดูว่าคืนแตรจะได้อะไรนะ อุ้ย ศิษย์พี่ฉันมาแล้ว ฮัลโหล นี่ก็นั่งทั้งวันเลยมึงบ้าป่ะ อย่าดังครับเดี๋ยวเขาตื่นนะฮะ เราควรจะยืนครับจะได้กดคุยได้
Ah, you've retrieved the horn of Jurgen Wilk.
เคคืน แตร แล้ว
Well done. You have now passed all the trials.
เฮ้ย
Come with me.
เฮ้ย
It is time for us to recognize you formally as Dragonborn.
Formerly as Dragonborn
You are ready to learn the final word of unrelenting force.
พร้อมจะเรียน
Dah.
Which means push.
โอ้เราจะได้เรียนคำสุดท้ายครับก็คือคำว่าด้า ด้าอะไรวะ
With all three words together, this shout
This is Wiley
is much more powerful.
ใช้มันอย่างระมัดระวังด้วยเหรอ เราได้คำว่าด้านะครับหลังจากมีคำว่า Fus ro
Master Wolf
โอ้
will now give you wisdom.
โอ้ โอ้ ได้แล้วเหรออะไรเนี่ยโอ้ ผมนี่งงเลย โอ้โอ้โอ้ผมนี่ตื่นเต้นเลยตัวส้มเลยครับได้รับพลัง เอาแล้วว่ะ
You have completed
ผมนี่โคตรเท่เลย
training,
แม่งไม่เห็นตาตัวเอง
Dragon. We would speak to you. Stand between us and prepare yourself. Few can withstand the unbridled voice of the Greybeards, but you are ready.
เขาบอกให้เรา ยืนระหว่างพวกเขานี่แหละ โอ้ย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 ไอ้ไร ผมนี่สั่นเลย ไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรครับถ้าผมเป็นโรคหัวใจแล้วผมตายขึ้นมาจะทำยังไงครับอีพวกตาแก่บ้า ชูแขนขึ้นมาเอากูเซอีกแล้วโอ้ นี่กูรู้สึกสั่นสะเทือนถึงชีวิตจริง เหมือนนั่งเล่นคอมอยู่แล้วก็สั่นได้อะมึงก็ไม่หยุดสั่นสักที พูดภาษาไทยไม่เป็นไงวะพวกมึงเนี่ยฮะ อังกฤษก็ลำบากแล้วมึงพูดภาษาอะไรเนี่ยนายสลัก แนว อะไรของมึงวะ
Da Rock!
ดามาดารอก เหมือนบทสวดอะไรสักอย่างครับ
Dovahkiin,
โดวาคิน
you have tasted the voice of the Greybeards and passed through unscathed. High Hrothgar is open to you.
ไฮฮอตราจะเปิดรับคุณเสมอ เรียบร้อยแล้วครับ เราได้รับพลังแล้วใช่มิ ใช้ยังไงวะ เดี๋ยวนะ ผมลืมไอ้เหี้ยกดผิดผมนี่ตัวพุ่งเข้าไปเลย เมจิก เดี๋ยวเลิกวิ่งก่อนเลิกวิ่งก่อน เดี๋ยวนะมันต้องตั้งป่ะครับ shout เฮ้ยมีอะไรเนี่ย become eternal ยังไม่ได้เรียนอ่ะ มันตั้ง favorite ไว้ด้วยครับแต่จำไม่ได้ว่าเลขอะไรนี่ดิ นี่ไง ตั้งไว้เลขไหนดีว่า6ครับ ต้องรอ energy ก่อนครับ เคไปตะโกนข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวพ่อแก่ตกใจ เซฟรัวๆนะ ไหนลองดิ Fus ro dah เฮ้ยเราทำไมมันไม่ Fus ro dah วะแม่ง Fus ro dah ไอ้เหี้ย โอ้โหนี่โคตรสูงเลย เราต้องลงไปตรงนี้ครับเราจะหาทางลงลัดที่เร็วที่สุดนั่นเอง ใช้ได้เลยนะ จะเดะ Why sprinting ใช้ทางนี้ป่ะครับ ต้องหันหน้าให้ตรงก่อนครับเราจะลงสู่พื้นดินด้วยความเร็วแสงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มไหลเริ่มไหลไม่เอาไม่ไหลอย่างนี้อย่าไหลอย่าไหล เอาแล้วไงเอาแล้วไงกูเอาแล้วไง ไม่ค่อยๆลื่นไหลรองเท้าไม่มีดอกหรืออย่างไร เอาละครับได้เวลาลงไปนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอ part หน้าเราจะไปฆ่ามังกรกันนะครับอีเจไปรอกูนานแล้ว part นี้สวัสดีลาไปก่อนครับ ผมนี่ไหลตาย สัส